คลิปนี้บังจะสอนวิธีการเปลี่ยนไม้บรรทัดสแตนเลสให้เป็นมีดคิริดาชิเอาไว้เหลาไม้ไผ่คมๆแบบนี้นะครับก่อนเริ่มทำเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าอันไหนไม้บรรทัดสแตนเลสอันไหนไม้บรรทัดอลูมิเนียมถ้าอลูมิเนียมเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับนี่อลูมิเนียมมันจะเบากว่านะครับหรือถ้าจะให้ชัวร์ก็อ่านเลยครับนี่ครับไม้บรรทัดอลูมิเนียมชัดแจ๋วครับใช้ไม่ได้ส่วนอันนี้นะครับมีคำว่าสแตนเลสนะครับนี่อันนี้ถือว่าใช้ได้วิธีทำนะครับก่อนอื่นบังจะเอาปากกานะครับมา mark เส้นก่อนจะใช้ปากกาเคมีตรามาก็ได้นะครับหลังจากขีดเส้นเสร็จแล้วต่อไปบังจะใช้เครื่องเจียอันนี้นะครับนี่ใช้ใบตัดตัดส่วนเกินออกไปตามรอยที่เรา mark ไว้แบบนี้ครับนี่ ก่อนตัดต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมใส่การ์ดป้องกันด้วยนะครับไม่งั้นใบมันจะแตกใส่หน้าเอาเมื่อตัดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเอาส่วนเกินทิ้งนะครับหรือถ้าใครฉลาดหน่อยก็แบ่งครึ่งเลยครับนี่อันนี้ทำได้2เล่มนะครับส่วนบังเนี่ยฉลาดน้อยก็ใช้ได้แค่อันเดียวต่อไปก็จะเป็นการลับคมนะครับบังจะใช้หินหยาบก่อนนะครับนี่เปิดคมก่อน นี่นะครับเอาน้ำราดลงไปแบบนี้ขั้นแรกนะครับบังจะลับด้วยหินเบอร์80ก่อนนะครับนี่สังเกตนะครับว่าเกสรมันจะเริ่มออกเลยนะครับ นี่ครับเกสรคมๆเลยต้องดึงเกสรออกด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ดึงเกสรออกเสร็จต่อไปก็ทำการลับต่อให้มันเกิดความคมแบบนี้นะครับนี่ครั้งต่อไปก็ลับแบบเรื่อยๆเลยครับสลับด้านไปมาสักประมาณ3นาทีนะครับ ไอเดียนี้นะครับบังสอนเฉพาะคนที่อยากเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องนะครับเช่นทำงานเกี่ยวกับงานไม้เครื่องหนังหรือว่าชอบสะสมนะครับส่วนพวกเคอร์หมอยใช้ไปในทางที่ผิดเนี่ยบังไม่แนะนำนะครับ หลังจากลับหยาบเสร็จต่อไปก็จะไปลับละเอียดนะครับนี่ บังจะลับด้วยหินลับกบนะครับอันนี้กบใส่ไม้นะครับนี่ลับไปประมาณสัก3นาทีสลับไปมาเหมือนขั้นตอนแรก หลังจากเปิดคมแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับดูสิครับนี่ตอนนี้มันเริ่มคมแล้วนะครับหลังจากนี้บังจะลับด้วยหินละเอียดหรือว่าหินกรีดยางนะครับหินมีดกรีดยางนี่อันนี้น่าจะประมาณ 1,500 กิจถึง 2,000 กิจนะครับนี่อันนี้เนี่ยลับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะคมนะครับอันนี้บังเจาะจงเวลาไม่ได้นะครับเพราะว่าฝีมือแต่ละคนในการลับเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับหรือเอาง่ายๆครับลับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะครับนี่อันนี้มันเปิดคมแล้วที่เหลือก็สบายๆครับ เมื่อลับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเทสดูกันนะครับว่าคมแค่ไหนนี่ครับแม้บรรทัดคนอื่นเอาไว้ตีเส้นของบังเอาไว้ทำงาน DIY ครับมาลองกับกระดาษก่อนนะครับ เขียนกระดาษเข้าถือว่าผ่านนะครับด้วยปกติเนี่ยไม้บรรทัดเขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อให้มันมีความ คมหรือว่าแข็งนะครับนี่เพราะฉะนั้นมีดที่ทำจากไม้บรรทัดส่วนใหญ่เนี่ย ใช้งานแป๊บเดียวมันก็ทื่อครับเพราะว่าสแตนเลสชนิดนี้เขาผลิตมาเพื่อเป็นไม้บรรทัดครับไม่ได้มาผลิตเป็นเพื่อมีดครับนี่ เอาง่ายๆครับเราใช้ของผิดประเภทมันก็ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับส่วนเรื่องการโกนขนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่เฉือนกระดาษโกนขนสบายๆแต่ถ้าจะเอาไปใช้งานไม้หนักๆเนี่ย แป๊บเดียวมันก็ทื่อแล้วนะครับส่วนใครที่อยากทำจริงๆเนี่ยบางขอแนะนำให้ไปหาเหล็กที่สำหรับเอาไว้ทำมีดเลยดีกว่าครับมันจะได้คงทนแล้วก็แข็งแรงใช้งานได้จริงๆครับ